จับแรงงานกัมพูชาก่อเหตุฆาตกรรมหนีกบดานคลองใหญ่ที่สุดถูกจับได้ส่งกลับกัมพูชา ด้านวีโก้ขับแซงเก๋งแต่ไม่พ้นชนกระบะที่สวนมาเหตุเพราะเมา ส่วนคดีลักรถตู้โดยสารผู้ช่วยสสตราดไม่คืบแต่คนร้ายหลบหนีไปแล้ว และบรรยากาศงานตราดรำลึก 107 ปีวันนี้ ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี .com
สนับสนุนข่าวโดยสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด คมนาคมปลอดภัย สังคมไทยเป็นสุข โทร 039 512 344 ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด
จับแรงงานต่างด้าวชาวกัมพูชาเถื่อนก่อเหตุเมาสุราอาละวาดตรวจสอบพบก่อเหตุฆ่าภรรยาที่เสียมราบกัมพูชาแล้วหลบหนีเข้ามาทำงานในไทยฝ่ายกัมพูชารับตัวกลับดำเนินคดีต่อ ที่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดที่สถานีตำรวจภูธรคลองใหญ่จังหวัดตราดพันตำรวจเอกณัฐวัฒน์ทองใบพันตำรวจเอกณัฐพงศ์สัตยานุรักษ์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตราดพันตำรวจเอกจารึกโชติโกผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรคลองใหญ่พันโทภัยสุพรหัวหน้าหน่วยประสานงานชายแดนไทยกัมพูชาร่วมกันแถลงการจับกุมนายยาวไม่ทราบนามสกุลอายุ 30 ปีซึ่งเป็นชาวกัมพูชาที่หลบหนีเข้าเมืองมาทำงานในพื้นที่อำเภอคลองใหญ่และถูกจับกุมในคดีเมาสุราก่อเหตุทะเลาะวิวาทรวมทั้งพบว่าก่อคดีฆ่านางซีนาชาวกัมพูชาที่จังหวัดเสียมราบแล้วหลบหนีเข้ามาทำงานในประเทศไทยด้วย พันตำรวจเอกณัฐวัฒน์กล่าวว่าชุดจับกุมของสถานีตำรวจภูธรคลองใหญ่ได้เข้าทำการจับกุมนายยาวได้ที่บ้านพักไม่มีเลขที่ซอยเทศบาล 9 หมู่ 5 ตำบลหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดหลังได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่านายยาวเมาสุราและอาละวาดโดยใช้มีดไล่ฟันชาวบ้าน เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้าจับกุมแล้วนำตัวมายังสถานีตำรวจภูธรคลองใหญ่และจากการสอบสวนยังพบว่านายยาวได้ก่อเหตุฆ่านางซีนาซึ่งเป็นภรรยาที่จังหวัดเสียมราบประเทศกัมพูชาแล้วได้เดินทางหลบหนีเข้ามาทำงานในประเทศไทยที่อำเภอคลองใหญ่โดยญาติของนางซีนาได้แจ้งความไว้ที่นี่สถานีตำรวจจังหวัดเสียมราบกัมพูชาเมื่อวันที่ 23 ตุลาคม 2555 จึงได้ประสานนาวาเอก นิพัฒน์สุดใจ หัวหน้าหน่วยประสานงานชายแดนไทยกัมพูชาประจำพื้นที่จังหวัดตราด และพันโทภัยสุพร หัวหน้าหน่วยประสานงานชายแดนไทยกัมพูชาประจำพื้นที่จังหวัดเกาะกงกัมพูชา เพื่อตรวจสอบ ซึ่งพบว่านายยาวได้ก่อเหตุตามที่ญาตินางซีนาแจ้งความไว้ หลังการแถลงข่าวแล้ว พันโทภัยสุพรได้นำตัวนายยาวขึ้นรถเดินทางกลับประเทศกัมพูชาเพื่อนำไปดำเนินคดีที่จังหวัดเสียมราฐประเทศกัมพูชาตามกฎหมายต่อไป
ครับวันนี้ก็เป็นการแถลงข่าวผลงานของ สถานีตำรวจภูธรอำเภอคลองใหญ่นะครับซึ่งได้จับกุมชาวต่างชาติ ชาวกัมพูชานะครับซึ่งหลบหนีเข้าเมืองนะครับ สืบเนื่องจากวันที่ 21 มีนา 2556 นะครับ เวลา 17:00 น.ทางชุดสืบสวน ของสถานีตำรวจภูธรอำเภอคลองใหญ่นะครับได้ตรวจสอบ นายยาวไม่มีนามสกุลนะครับ สัญชาติกัมพูชา ซึ่งมี อยู่ในอาการมึนเมาสุรานะครับ อยู่ที่บ้านเลขที่แม่บ้านไม่มีเลขที่ ซอยเทศบาล 9 หมู่ 5 ตำบลหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดนะครับ ก็ได้นำตัวนายยาวผู้นี้ได้มา สอบสวนในรายละเอียด ก็ทราบว่านายยาวเนี่ยได้มีคดีฆ่า นะครับ ภรรยาที่ จังหวัดเสียมเรียบประเทศกัมพูชานะครับเมื่อวันที่ 23 ตุลา 2555 นะครับ ผู้ตายก็ชื่อ นางซีนานะครับ นางซีนาชาวกัมพูชานะครับแล้วก็หลบหนีมาเข้ามาในประเทศไทยนะครับ ก็เลยได้ประสานกับทาง ฝ่ายประสานงาน ของทหารนะครับแล้วก็ทาง เจ้าที่ของฝ่ายกัมพูชานะครับ ก็ได้ทราบว่าเป็นบุคคลคนเดียวกันจริงนะครับ ซึ่ง ได้ฆ่าผู้อื่นถึงกับความตายฆ่าภรรยาตัวเองถึงกับความตายแล้วก็หลบหนีมานะครับก็เลยได้ทำการประสานงานแล้วก็ ทาง กัมพูชาก็มีการแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีไว้ก็เลยมาขอติดต่อรับตัวนายยาวผู้นี้ไปดำเนินคดีที่ประเทศกัมพูชาต่อไปนะครับก็เป็นการติดต่อความสัมพันธ์แล้วก็เป็นผลงานของ ตำรวจคลองใหญ่นะครับซึ่งการจับกุมนั้น ไม่ได้นิ่งดูดายแล้วก็ไม่ได้ ดูในรายละเอียดในส่วนแค่เฉพาะเรื่องทำร้ายร่างกายหรืออะไรหรือเมาสุราอย่างเดียวนะครับแต่ได้ดูในผลงาน แล้วก็ได้ดูในรายละเอียดของตัวผู้ต้องหาคนนี้นะครับว่ามีพฤติการยังไงแล้วก็มาอยู่ยังไงนะครับซึ่งอันนี้เป็นความร่วมมืออย่างดีนะก็จะทำให้คนที่หลบหนีเข้ามาอยู่บ้านเรานะก็เป็นคนไม่ดีเราก็ สามารถที่จะจับกุมแล้วก็ดำเนินคดีต่อไปนะครับเราไม่ต้องการให้คนที่ไม่ดีมาหลบหนีเข้ามาอยู่ในบ้านเราแล้วมาก่อคดีในบ้านเรานะครับ คนที่ไม่ดีหรือคนทำประเภทไม่ดีหรือคนทำในสิ่งที่ไม่ดีก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับก็ถือเป็นผลงานของสถานี ตำรวจภูธรอำเภอคลองใหญ่ในเรื่องนี้ครับ
วีโก้แซงเก๋งแต่ไม่พ้น ชนกระบะที่สวนมารถพังทั้งคู่ ส่วนคนขับไม่ได้รับบาดเจ็บ เมื่อคืนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่วิทยุสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่าเกิดอุบัติเหตุรถยนต์ชนกันบริเวณถนนสายตราดแหลมงอบตำบลหนองเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดตราดจะเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบรถยนต์กระบะโตโยต้าวีโก้หมายเลขทะเบียนบใบไม้งองู 9610 ตราด สภาพรถด้านซ้ายเสียหายทั้งแถบ อีกคันเป็นรถยนต์กระบะหมายเลขทะเบียนบใบไม้ต่อเต่า 3924 สระแก้ว สภาพรถด้านซ้ายได้รับความเสียหายเช่นกัน สอบถามนายสตราคนขับรถยนต์กระบะหมายเลขทะเบียนบใบไม้ต่อเต่า 3924 สระแก้ว ทราบว่าตนเองมุ่งหน้ามาจากตำบลหนองสโหนเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุ รถยนต์กระบะวีโก้ขับแซงรถเก๋งแต่แซงไม่พ้นทำให้ตนเองต้องหักหลบชนเฉี่ยวกันขึ้น จนรถยนต์ทั้งสองคันได้รับความเสียหายดังกล่าว หลังเกิดเหตุเจ้าของรถยนต์กระบะวีโก้ยอมชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมดจากการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ ขณะคดีลักรถตู้โดยสารของผู้ช่วยสสตราดไม่คืบ แม้จะได้ภาพจากกล้องวงจรปิด แต่ตำรวจขอให้ผู้เสียหายจัดทำให้ด้านพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดบอกงานคดีมากจะเร่งรัดให้ ความคืบหน้าคดีที่นายสันชื่อจริงคือนายสุภสรร สมถะธัญกาว บ้านอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด ที่ลักขโมยรถตู้โดยสารของนายกิติทัศน์ชัยอาจผู้ช่วยสสตราดได้เมื่อคืนวันที่ 23 มีนาคมที่ผ่านมานั้น ล่าสุด นายกิติทัศน์ได้นำภาพจากกล้องวงจรปิดที่มีภาพของนายสันขณะเดินมาขึ้นรถยนต์ตู้ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจที่เป็นพนักงานสอบสวน เพื่อให้ติดตามมาดำเนินคดี และออกหมายจับ แต่ปรากฏว่าพนักงานสอบสวนได้ขอให้นายกิติทัศน์ชัยอัดดำเนินการเองในเรื่องของการนำภาพออกมาจากฮาร์ดดิสก์ของกล้อง แต่เนื่องจากกล้องเป็นรุ่นเก่าจึงไม่สามารถนำออกมาได้ทำให้ไม่สามารถนำภาพของคนร้ายมาให้พนักงานสอบสวนได้ ส่งผลให้การติดตามคนร้ายล่าช้าออกไป ซึ่งคาดว่าคนร้ายได้เดินทางมาพบเพื่อนบ้านที่บ้านเกาะตะเคียนตำบลวังกระแจอำเภอเมืองจังหวัดตราดแล้ว ได้หลบหนีออกจากจังหวัดตราดไปแล้ว ตั้งแต่เช้าวันที่ 24 มีนาคม 2556 อย่างไรก็ตาม พันตำรวจโทสมเจตพลอยจันทร์หัวหน้าพนักงานสอบสวนได้แจ้งผ่านพนักงานสอบสวนแล้วในเรื่องนี้ และอยู่ระหว่างการพิจารณาหลักฐานต่างๆ แต่พนักงานสอบสวนมีคดีมากอาจจะล่าช้าไปบ้าง ซึ่งจะเร่งรัดให้เร็วขึ้น
เอ้ยเมาแล้วครับ ไม่กลัวโดนตำรวจจับเหรอ
ดูเนี่ยตำรวจอยู่ตรงนี้ เราก็อ้อมมาตรงนี้ เข้าใจนะ
เข้าใจครับ เราตั้งด่านอยู่ตรงนี้ เขาหนีมาทางนี้ เราก็ย้ายมาดักตรงนี้ ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้อง ลุย
เมาแล้วขับ ถูกปรับถูกจับคุมประพฤติ
จากวัน ที่เฝ้าคอย จากทางที่มืดมน สู่ถนน กว้างไกล ขอบคุณที่ให้ทาง ขอบคุณ
เราภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งบนเส้นทางชีวิตของคนไทย กรมทางหลวงชนบทเชื่อมโยงทั่วไทย เชื่อมใจคนทั้งชาติ
บรรยากาศการแสดงงานตราดรำลึก ตราด 107 ปี วันนี้ หลังจากที่งานตราดรำลึกได้จัดการแสดงแสงสีเสียงในตอนแรกชื่อว่าตราดรำลึก 107 ปีวันวานไปแล้ว ซึ่งตราดทีวีได้นำบรรยากาศการแสดงนำมาเสนอไปตั้งแต่เมื่อวานนี้นั้น วันนี้จะเป็นการติดตามบรรยากาศการแสดงในวันที่ 2 ชื่อว่าตราดรำลึก 107 ปีวันนี้ ซึ่งจะเป็นการบรรยายเหตุการณ์หลังจังหวัดตราดได้รับเอกราชคืนมาจากฝรั่งเศสและมีการพัฒนาบ้านเมืองตามมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งภาพและบรรยากาศมีความสวยงามในเรื่องแสงสีเสียง ซึ่งจะได้ชมกันดังต่อไปนี้
วันนี้แผ่นดินตราดจึงเป็นแผ่นดินที่สุขสงบร่มเย็น ใต้ฟ้าพระบารมีของแผ่นดิน และทรงเป็นหลานปู่ในเสด็จพ่อร.5ของพระองค์อย่างต่อเนื่อง โดยพระราชกรณียกิจที่สำคัญของพระองค์คือ การ อยู่สูงแล้ว ชาวตราด ยังมีอัธยาศัย
ผ่านกาลเวลา
ร้อยคัน ให้เรามาร่วมสร้างฝันที่
พลังเล็ก
ตะลุยให้โลกรู้กัน ให้ชัยชนะ ไปต่อไป เรา MC นี่คือความหวัง คือพลังตัวแทนแห่งเรา
ความร่วมมือร่วมใจเป็นหนึ่งเดียวของทุกคน ซึ่งแม้แต่ละคนจะ
และหลังจบการแสดงแล้วได้มีการแสดงของโรงเรียนต่างๆบนเวทีอีกด้วย
หน่อยคนที่ลอยมาเห็นแค่ในฝัน
เหมือนโคลน ไหลไปตามทางเรื่อยไป เมื่อน้ำแห้งไป พลังเพียงแค่แรงเดียวที่เรา เหนี่ยวรั้ง เราไว้กล้าวแข็ง
เปิดบริการแล้ว รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090-818-1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084-148-1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039-525-222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090-818-1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090-818-1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 090-818-1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
จังหวัดตราดเตรียมพัฒนาผลิตภัณฑ์โอท็อปจำนวน 10 กลุ่ม พัฒนาผ่านเครือข่ายองค์ความรู้ KBO เพื่อต่อยอดในการพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์และการทำตลาดได้อย่างยั่งยืน นายณรงค์ ธีระจันทรางกูร รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราด เปิดประชุมเชิงปฏิบัติการเครือข่ายองค์ความรู้จังหวัดตราด เพื่อพิจารณาให้ความช่วยเหลือ และการสนับสนุนการพัฒนาขีดความสามารถของผู้ผลิตสินค้าชุมชน ไปสู่การเป็นผู้ประกอบการและมีผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการพัฒนาผ่านเครือข่ายองค์ความรู้หรือ KBO เพื่อต่อยอดในการพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์และการทำตลาดได้อย่างยั่งยืน นางสาวอัธยา ธเนศนิรัตไสย พัฒนาการจังหวัดตราดกล่าวว่า จังหวัดตราดโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดได้ดำเนินการตามนโยบายในการพัฒนาสินค้าโอท็อปให้สามารถแข่งขันได้ในตลาดทั้งในและต่างประเทศ ตามการระดับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่แบ่งสินค้าโอท็อปเป็น 4 กลุ่มคือ กลุ่ม A ดาวเด่น คุณภาพสูงผลิตได้มาก ซึ่งจังหวัดตราดมีจำนวน 10 ผลิตภัณฑ์ กลุ่ม B สินค้ามีเอกลักษณ์ ผลิตน้อยชิ้น ซึ่งจังหวัดตราดมีจำนวน 52 ผลิตภัณฑ์ กลุ่ม C พัฒนาหรือสินค้าคุณภาพปานกลางผลิตได้มาก ซึ่งจังหวัดตราดมีจำนวน 140 ผลิตภัณฑ์ และกลุ่มดีปรับตัว หรือสินค้าผลิตง่าย ได้จำนวนน้อย ซึ่งจังหวัดตราดมีจำนวน 138 ผลิตภัณฑ์ อย่างไรก็ตาม ในปีงบประมาณที่ผ่านมาทางจังหวัดได้ดำเนินการคัดเลือกผลิตภัณฑ์โอท็อปขนมปังอบกระเทียมของกลุ่มชุมชนหนองบัว มาพัฒนาเป็นขนมปังอบกรอบหน้ากระเทียมสาหร่าย ผ่านการพัฒนาโดยเครือข่ายองค์ความรู้ KBO ซึ่งทำให้ปัจจุบันสามารถทำตลาดได้ดี และในปีงบประมาณ 2556 จังหวัดตราดได้เตรียมที่จะคัดเลือกผลิตภัณฑ์โอท็อปจำนวน 10 กลุ่ม ในกลุ่มดีเข้าสู่การพัฒนาศักยภาพ โดยผ่านเครือข่ายองค์ความรู้ เพื่อนำสู่การพัฒนาผลิตภัณฑ์ทั้งการพัฒนารูปแบบ และบรรจุภัณฑ์เพื่อให้สินค้าโอท็อปทั้ง 10 กลุ่มได้รับการพัฒนาคุณภาพ รวมทั้งการทำตลาดได้ทั้งในประเทศและต่างประเทศได้อย่างยั่งยืน จังหวัดตราดจัดประชุมเชิงปฏิบัติการการพัฒนาและประเมินหมู่บ้านชุมชนเข้มแข็ง เอาชนะยาเสพติด กำชับประชาสัมพันธ์ให้ชุมชนบริหารจัดการกองทุนแม่ของแผ่นดินให้เกิดความยั่งยืน นายวิรัต รัตนวิจิตร ปลัดจังหวัดตราดกล่าวระหว่างเปิดประชุมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาและประเมินหมู่บ้าน ชุมชนเข้มแข็งเอาชนะยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดตราดว่าการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการครั้งนี้ เป็นการมุ่งชี้แจงแนวทางกระบวนการดำเนินงานหมู่บ้านชุมชนเข้มแข็งเอาชนะยาเสพติด การฝึกหัดใช้โปรแกรมการนำเข้าข้อมูลในระบบ NISPA หรือระบบรายงานสารสนเทศยาเสพติดจังหวัด พร้อมทั้งการเปิดให้ผู้เข้าประชุมที่เป็นตัวแทนจากสพส.อำเภอและเทศบาล ได้รับทราบพร้อมนำเสนอปัญหาอุปสรรคและให้ข้อเสนอแนะในการดำเนินงานชุมชนหมู่บ้านและชุมชนเข้มแข็งเอาชนะยาเสพติด และกองทุนแม่ของแผ่นดิน อย่างไรก็ตามทางจังหวัดโดยศูนย์อำนวยการพลังแผ่นดิน เอาชนะยาเสพติดจังหวัดตราดกำชับให้เจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่กำกับดูแล การดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดแต่ละพื้นที่ ร่วมกับคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินทุกหมู่บ้าน ชุมชน เร่งชี้ให้ทุกประชาชนในทุกครัวเรือนในแต่ละชุมชนเห็นโทษและพิษภัยของยาเสพติดในทุกรูปแบบ รวมทั้งค้นหาผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติดเข้าสู่กระบวนการบำบัดให้กลับมาใช้ชีวิตเช่น บุคคลปกติทั่วไปและทำให้ชุมชนของตนเข้มแข็งปลอดจากปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืนตามพระราชเสาวนีของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ รวมทั้งการสรรหาบุคลากรที่มีคุณภาพเข้ามาบริการจัดการกองทุนให้เกิดความยั่งยืน นักเตะตราด FC พร้อมสตาฟโค้ชเดินทางซ้อมเป็นครั้งแรก หลังพ่ายลำพูน วอร์มเตรียมรับการมาเยือนของกระบี่ FC หลังหมดภารกิจในการแสดงละครในงานตราดรำลึก 107 ปี วันวานวันนี้ นักเตะตราด FC ทุกคนได้เดินทางมาฝึกซ้อมที่สนามกีฬา โรงเรียนตราดตระการคุณ โดยมีนายประพันธ์นาคพงศ์เจ้าหน้าที่สตาฟโค้ชเดินทางมาควบคุมการฝึกซ้อม การฝึกซ้อมยังเป็นไปตามโปรแกรม โดยให้นักเตะทุกคนวอร์มอบอุ่นร่างกาย ต่อด้วยการเล่นชิงบอลและสุดท้าย การแบ่งนักเตะ เป็น2ชุด แล้วแข่งขันกัน โดยนายประพันธ์นาคพงศ์ได้เสริมด้วยการใส่แท็กติกในการเล่นให้กับนักเตะทุกคน โดยเฉพาะการที่จะรอรับการมาเยือนกระบี่ FC ในวันที่ 31 มีนาคม 2556 นี้
หนังนี้กับหนังนี้มันหนังเดียวกันแล้วเนี่ย ก็หนังเดียวกันเลย
กดดันกดดัน โอเค ต่อเนื่องไปเลยต่อเนื่องไปเลย ต่อเนื่องไปเลยต่อเนื่องไปเลย
รอบสอง เรียบร้อยแล้วก็สองรอบเลย ไม่โกงไม่โกง
มิติใหม่ของคนเมืองตราด The Night ตรงข้ามร้านอาหารหนองบัว พบกับระบบแสงสีเสียงเต็มรูปแบบ บริหารงานโดยทีมงานมืออาชีพ เปิดบริการตั้งแต่ 18 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาและพบกันทุกค่ำคืนที่ The Night